สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะฟ้าใสในต่างแดนค่ะ คลิปที่แล้วนกเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแม่ย่าเนาะ มาคลิปนี้นกจะทำคลิปเกี่ยวกับพ่อปู่เนาะค่ะนะว่าอ่าเป็นจั่งใดก่อนสิเว้าเรื่องพ่อปู่กะนกกะขอเว้าว่าอ่าปู่กับย่าอยู่คนละหม่องกันนะจ๊ะพ่อใหญ่ก็อยู่คนละหม่องเนาะอ่าบ้านพ่อใหญ่อยู่นี่เนาะจ้ะแต่ว่าอ่าย่าเลาสิซื้อคอนโดอยู่ข้างๆบ้านพ่อใหญ่นี่เนาะจ้ะย่างไปประมาณสามสิบ สามสิบเมตรนี่ล่ะเอ้ยสามร้อยเมตรจ้ะประมาณสามร้อยเมตรก็เหลียวเห็นตึกย่าอยู่แล้วก็ปู่อยู่ห่างจากบ้านพ่อใหญ่ประมาณสามสิบกิโลเนาะจ้ะปู่เลาก็อายุอ่าแปดสิบหกปีแล้วเนาะจ้ะแปดสิบหกปีย่าก็แปดสิบห้าปีเนาะพ่อใหญ่ก็แฟนนกก็อยู่ประมาณหกสิบห้าปีพอดีเนาะจ้ะอ่านกมาใหม่ๆเนาะอ่ายังบ่เคยพ้อปู่เดะยังบ่เคยพ้อพ่อเพิ่นเลยเพิ่นก็บ่แนะนำแต่ว่าเพิ่นโทรคุยกันเพิ่นก็เว้าสารทุกข์สุขดิบให้กันฟังซี้เนาะจ้ะนกก็บ่บ่บ่ได้ไปเห็นเพิ่นจักเทื่อมีมื้อหนึ่งอ่าประมาณสองเดือนนกมาอยู่ได้ประมาณสองเดือนนี่ล่ะเพิ่นก็เลยโทรมาให้ไปบ้านเพิ่นเนาะจ้ะบ่แม่นให้ไปหาเดะให้ไปเฮ็ดงานซอย <laughs> เลาไปเฮ็ดอ่ารั้วเนาะจ้ะรั้วบ้านที่สำเร็จนะแต่ว่ามันเป็นบ่แม่นรั้วสูงมันเป็นอ่าเพิ่นสิเอาอิฐบล็อกมาวางเพราะว่าพื้นอ่า พื้นอ่าบ้านเพิ่นมันสูงกว่าบ้านอีกหลังหนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะบ้านหลังหนึ่งมันต่ำแต่ว่าพื้นสนามหญ้าของเรามันจะอยู่สูงกว่าประมาณจักเมตรกว่าๆนี่ล่ะจ้ะเราก็เลยสิซื้ออ่าอิฐบล็อกมากั้นเพื่อบ่ให้ดินมันสไลด์ลงเนาะจ้ะอ่าแต่ว่าเราซื้ออิฐบล็อกมามันบ่แม่นอิฐบล็อกแบบบ้านเราเนาะมันอิฐบล็อกแบบใหญ่แล้วก็มีร่องตรงกลางมันต้องใช้ค้อนปอนด์ตีเนาะจ้ะตีสามสี่เทื่อพู้นเดะออกแรงสุดๆเลยจั่งค่อยสิแตกเนาะค่ะนกก็ไปเฮ็ดนกก็เห็นพ่อปู่เลาก็เฒ่าแล้วพ่อใหญ่ก็เฒ่าแล้วจั่งซี้นกบ่อยากให้เลาออกแรงหลายนกก็เลยโชว์โชว์โชว์แมนเลย <laughs> โชว์โชว์แมนไทยไทยแลนด์เลยแบบว่าเอ่ออ่าเจ้าของเฮ็ดงานลุยๆแล้วจั่งซี้นะก็เลยโอ้โฮปัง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 เฮ็ดอยู่เหนื่อยก็เหนื่อยนะแต่ว่าก็อดเอาเนาะอดเอาเพื่อเอาใจปู่ว่าจั่งซี้เนาะบัดทีนี้อั่นปู่เลาก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เนาะมักแท้ๆเดะเห็นอ่ามีแต่ว่าเบสตาเบสตาว่าซั้นนกกี้เบสตาว่าซั้นถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปนกไว้เนาะเวลานกเฮ็ดงานเดะเพราะปู่เลาสะออนหลายสะออนอั่นเฮ็ดงานแข็งแรงหลายอะนะอ่านกไปเฮ็ดซอยเลาอยู่สองมื้อเนาะจ้ะที่ก็บ่แม่นที่น้อยน้อยเนาะที่มันกว้างเนาะมันก็เฮ็ดหลายบัดนี้นกก็เมื่อยเกือบตายพู้นล่ะกว่าสิได้ใจปู่เกือบตาย <laughs> ออกแรงทุบอั่นอิฐบล็อกแหมอิฐบล็อกอั่นเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าตีตีให้มันแตกออกแล้วให้มันเป็นอ่าสามเหลี่ยมแล้วเอาไปเรียงแล้วมันสิได้งามๆเนาะนกก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะกว่าสิได้ใจปู่นี่สุดๆเลยมาครั้งแรก <laughs> พออ่านกเฮ็ดซอยปู่ได้สองมื้อเนาะสองมื้อแล้วเลาก็ต้อนรับปูเสื่ออย่างดีพู้นล่ะเลาก็อ่าอั่นตอนนกสิกลับมื้อวันที่สองเนาะนกกำลังสิขึ้นรถแล้วเลาก็มาขอบคุณขอบคุณบอกว่าขอบคุณนกกี้เด้อที่มาซอยเพิ่นเพิ่นว่าเนาะแล้วบัดทีนี้นกก็เลยอั่นนกก็เลยเอ่อนกก็เลยอั่นยกมือไหว้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ยื่นซองขาวให้นกเนาะนกก็บ่บ่รับเนาะนกบ่รู้ว่าประเพณีเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเพิ่นยื่นซองขาวให้นกนกก็บ่เอาบัดทีนี้นกก็เข้าไปนั่งในรถแล้วเพิ่นก็เดให้ลูกชายเพิ่นเพิ่นคุยกับลูกชายเพิ่นเพิ่นให้ลูกชายเพิ่นมาแล้วพอมาฮอดบ้านพ่อใหญ่ก็ยื่นยื่นซองขาวให้นกเนาะบอกว่าอั่นพ่อฝากมาให้นกกี้ที่ไปซอยงานเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะนกเปิดเบิ่งนกดีใจว่าซั้นได้เงินปู่ให้เงินหกพันบาท <laughs> ดีใจสุดๆเลยบัดทีนี้เอ้ยไปเฮ็ดงานแค่นี้ได้ตั้งหกพันเลยเหรอแบบว่าเราไปเฮ็ดบ้านเราก็ได้หกร้อยเนาะอันนี้ได้หกพันนะสองมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่แต่ว่ามันก็ออกแรงคักจั่งซี้นะกว่าสิได้ใจปู่เนาะเอาแบบเกือบตายคือกันกล้ามขึ้นเป็นมัดๆ <laughs> ยังบ่พอเดะอั่นแล้วบัดทีนี้เลาก็เวลาเพิ่นโทรมาหาลูกเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็สิทักทายเราจั่งซี้แบบว่าเพิ่นก็ทักทายนกกี้เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะปู่ย่าหรือว่าลูกชายเพิ่นจั่งซี้นะอ่า แต่ว่าสองเดือน เออ เดือนหนึ่งนกสิไปหาปู่สองเทื่อ เพราะว่าไปหยังว่าตินกไปทำความสะอาดบ้านให้เลานกก็จะบอกกับแฟนว่าอ่าฉันขอไปทำความสะอาดให้พ่อได้บ่เพราะว่าพ่อเลาบ่บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เราสงสารเลาอยากอยากเฮ็ดให้เลาสะอาดกว่านั้นการทำความสะอาดมันก็บ่ได้ยากเนาะจ้ะมันบ่คือบ้านเราต้องมากวาดมาเช็ดมาถู อันนี้ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาไปทุกทุกทุกหม้องเอง แล้วก็ล้างห้องน้ำจั่งซี้แล้วก็ห้องครัวก็ถูๆแหน่นิดๆหน่อยๆจั่งซี้เนาะมันก็มันก็บ่ได้เหนื่อยอิหยังมากมายจั่งซี้ที่สำคัญนกได้เงิน <laughs> นกไปทุกเทื่อปู่เลาก็ใส่ซองขาวให้ตลอดไงนกก็เลยอยากไปนกก็เลยหมั่น <laughs> ได้ใจปู่พร้อม บัดทีนี้มื้อก่อนนี่เนาะไปกินเลาก็นัดให้ไปกินกาแฟหลานสาวมาแต่เอ่อหลานสาวเพิ่นมาเยี่ยมเนาะมาแต่อ่าฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็คุยให้หลานสาวฟังว่าอันนกกี้เป็นคนเฮ็ดอันรั้วตรงนี้ให้เด้เพิ่นได้พาหลานสาวดึงแขนหลานสาวไปหา ไปเบิ่งแล้วก็มาญ้องนกกี้เบสตา นกกี้เบสตาเพิ่นญ้องคักแท้ๆเด้ปู่น่ะ มันเป็นอิหยังที่มีความสุขมากๆเลยที่นกมาแล้วนกพ้อครอบครัวที่อบอุ่นบ่ว่าแต่ปู่แต่ย่าถึงเพิ่นอยู่คนละหม้องเพิ่นก็เป็นไปมาหาสู่กันคือเก่าแล้วก็มีความอบอุ่น แล้วก็ได้หลายๆอย่าง <laughs> แม้กระทั่งงานวันเกิดนกนกก็ยังได้ถึงบ่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่แต่ก็ได้เงินใส่ซองได้ช็อกโกแลตได้ครีมเอ่อได้เครื่องแต่งตัวสองชุดจั่งซี้เนาะมันก็มีอิหยังเป็นอิหยังที่มีความสุขมากๆ เอาไว้โอกาสหน้านกสิมาเว้าใหม่เนาะค่ะ นกก็เว้าแต่เรื่องดีๆเพราะนกพ้อแต่เรื่องดีๆแต่นกมาอยู่สวีเดน บางเทื่ออันจั่งนกบอกนั่นแหละว่าว่าว่านกเอาแต่สิ่งที่ดีๆมาเว้านกเจอแต่สิ่งที่ดีๆนกยอมรับว่าเอ่อเส้นทางที่นกมานี่รู้สึกว่ามันเกินคาดเกินคาด แต่ว่าในอนาคตคนเรามันบ่รู้เนาะเราก็เว้าแต่สิ่งที่ดีๆที่อ่าเราเจอเราพบปะ เอาไว้โอกาสหน้าสิมาเว้าใหม่เนาะจ้ะหลายๆเรื่องที่เจอสิ่งที่ดีๆเนาะจ้ะนกยอมรับอยู่ว่าอ่าปู่กับย่าเพิ่นดีคักแบบว่าเกินคาดที่เราเราแบบว่าได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย